ตามข้อมูลจากกลุ่มวิจัยด้านผู้สูงอายุ คนที่อายุยืนที่สุดในโลกจนถึงเดือนเมษายน 2015 ได้แก่ มิซาโอะ โอกาวะ เธอเสียชีวิตตอนอายุ 117 ปี 27 วัน ณ บ้านพักในเมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น มิซาโอะเป็นลูกสาวของพ่อค้าผ้า เกิดเมื่อปี 1898 ปีเดียวกับที่ประเทศสเปนสูญเสียคิวบาและฟิลิปปินส์ และสหรัฐอเมริกาผนวกฮาวายเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง และเปิดตัวเป๊ปซี่โคลา ผู้หญิงคนนี้ซึ่งมีชีวิตผ่านช่วงเวลามา3 ศตวรรษ อาศัยอยู่ตามลำพังจวบจนอายุ 110 ปี เมื่อผู้เชี่ยวชาญถามเธอถึงวิธีดูแลตนเอง มิซาโอะตอบเพียงว่า กินซูชิและนอน แต่เราคิดว่าเธอควรจะเพิ่มเรื่องความกระหายที่อยากจะมีชีวิตอยู่เป็นอย่างมากเข้าไปด้วย เมื่อถูกถามถึงเคล็ดลับการมีอายุยืน เธอตอบด้วยอารมณ์ขันว่า ฉันก็ถามตัวเองเรื่องนี้เหมือนกัน อีกหนึ่งหลักฐานที่แสดงว่าประเทศญี่ปุ่นยังคงเป็นโรงงานผลิตผู้มีอายุยืนคือ ในเดือนกรกฎาคม 2015 นั้น ซาการิโมโมอิได้เสียชีวิตลงด้วยวัย 112 ปีกับอีก 150 วัน นับเป็นผู้ชายอายุมากที่สุดในโลก แม้จะอยู่ในอันดับที่ 58 รองจากผู้หญิงอีก 57 คน เรื่องของร่างกายเป็นเรื่องใกล้ตัวที่มักถูกละเลย ถ้ายังอยู่ในช่วงวัยรุ่น ระบบการทำงานต่างๆในร่างกายก็ยังพอยืดหยุ่นยุนหยวนกันได้ แต่พอล่วงเลยมาถึงวัยทำงาน นั่งนานๆ คิดนานๆ เครียดนานๆ พานให้เกิดโรคต่างๆได้ง่าย วันนี้เราจะไป checklist กันค่ะว่า คุณมีพฤติกรรมอย่าหาทำอะไรบ้างหรือเปล่า อยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานเกินไป การจดจ่ออยู่กับการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเรื่องดีก็จริง แต่อย่าลืมว่ากล้ามเนื้อส่วนต่างๆในร่างกายกำลังทำงานหนักไปกับเราด้วย เมื่อเกร็งตัวหรือทำงานหนักเกินไป ก็จะฟ้องออกมาผ่านอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปวดหลังเรื้อรัง ปวดคอ ชา หรือแขนขาไม่มีแรง แรกๆอาการอาจไม่รุนแรง แต่ถ้าละเลยอาจส่งผลรุนแรงถึงขั้นทับเส้นประสาท อัมพฤกษ์ อัมพาต พานให้เกิดโรคเกี่ยวกับระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆ ผิดปกติได้เลย เรามีคำแนะนำที่แสนง่ายค่ะ เปลี่ยนอิริยาบถบ้าง ไม่อยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานเกินไป แต่ถ้าหากเริ่มมีอาการมาบ้างแล้ว จะลองปรึกษานักกายภาพบำบัด เพื่อปรับโครงสร้างร่างกายก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ลืมตา หมายถึงลืมดูแลดวงตาค่ะ เพราะการที่เราเพ่งใช้สายตาเป็นประจำ ใช้งานในการมองเห็นตลอดเช้าจรดค่ำแทบไม่ต่างอะไรกับการใช้จมูกในการหายใจ จนเราละเลยไม่ดูแลใส่ใจดวงตาเท่าที่ควร การใช้สายตานานๆ การใส่คอนแทคเลนส์หรือแม้แต่การมองแสงสีฟ้าจากจอคอมและสมาร์ทโฟน ก็ทำให้เกิดอาการตาล้า ตาพร่ามัว ตาแห้ง หรืออาจมีความดันตาสูงเกินไป เสี่ยงต่อการเกิดโรค ถึงขั้นตาบอดได้เลยทีเดียว Tips ก็คือ หน้าต่างของหัวใจดวงนี้ดูแลไม่ยากค่ะ พักสายตาบ้าง สังเกตแสงสว่างว่ามากหรือน้อยเกินไปหรือเปล่า ถ้าต้องใช้คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนนานๆ ก็หาแว่นกรองแสงสีฟ้ามาใส่ ถ้าตาแห้งก็พกน้ำตาเทียม เพิ่มความชุ่มชื้นให้ดวงตาสักหน่อย ที่สำคัญ ตรวจสุขภาพตาเป็นประจำค่ะ กรดไหลย้อน สายน้ำอาจไม่ไหลย้อนกลับ แต่กรดในกระเพาะอาหารไหลย้อนได้ค่ะ กรดไหลย้อนเป็นภาวะที่น้ำย่อยจากกระเพาะอาหารไหลกลับขึ้นไปในหลอดอาหาร เป็นมากในคนที่กินข้าวไม่เป็นเวลา รีบมากจนเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด กินเยอะ นอนทันทีหลังกินอาหาร เครียดจัดจนอาหารไม่ย่อย ดื่มชา กาแฟ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หรือแม้แต่การสูบบุหรี่ ถ้าปล่อยให้เรื้อรังเป็นเวลานาน อาจนำไปสู่โรคมะเร็งหลอดอาหารส่วนปลายได้อีกด้วย Tips ก็คือ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เลี่ยงของทอด ของมัน อาหารย่อยยาก และกินพออิ่มไม่แน่นท้อง ลดละเลิกนิสัยบางอย่าง เช่น ออกกำลังกายหลังกินข้าวหรือนอนทันที ควรเว้นระยะห่างสัก 3 ชั่วโมง ควบคุมน้ำหนักตัวไม่ให้เกินเกณฑ์มาตรฐาน และไม่ควรใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นบริเวณรอบเอวค่ะ หุ่นหมีอาจดีต่อใจ แต่ไม่ดีต่อสุขภาพ หัวข้อนี้ของงดดราม่าเรื่องบูลลี่ร่างกายกันนะคะ แม้ว่าการหยอกล้อใครเรื่องความอ้วนเป็นเรื่องอย่าหาทำ แต่สำหรับเรื่องของสุขภาพแล้ว เตือนกันด้วยความห่วงใยนี่แหละค่ะ เพราะการนั่งทำงานนานๆ ใช้ความคิดนานๆ อดไม่ได้ที่ต้องกินจุ๊บกินจิ๊บ แถมยิ่งเครียดก็ยิ่งกิน หาใช่เพราะหิว แต่ด้วยระบบเผาผลาญที่ไม่ดีเท่าวัยรุ่น แถมไม่มีเวลาออกกำลังกาย โรคอ้วนถามหาแน่นอนค่ะ ที่น่ากลัวไม่ใช่เรื่องของ body shape ที่มันเริ่มขยายออกมา แต่โรคต่างๆก็ต่อคิวมาทักทายอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน โรคหัวใจ ไขมันในหลอดเลือดสูง ความดันโลหิตสูง และอื่นๆอีกมากมาย Tips ก็คือ ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราค่ะ เพราะฉะนั้นใส่ใจตัวเองได้แล้วนะคะ ดูแลเรื่องอาหารการกินให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกาย อย่าตามใจปาก ออกกำลังกายเผาผลาญออกบ้าง ตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปี และที่สำคัญ อย่าซื้อเสื้อผ้าเผื่อไซส์ เพราะจะทำให้มีข้ออ้างในการกินง่ายเข้าไปอีก อุบัติเหตุรัก วันถ่ายทำฉากพิธีแต่งงานของพระเอกนางเอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช 2563 ทางทีมงานมาเตรียมงานกันตั้งแต่เช้า สถานที่เป็นบ้านเรือนไทยริมคลองของคุณหลวง ตกแต่งเป็นพิธีแต่งงานระหว่างนางเอกกับพระเอก บรรยากาศสดใส อากาศเป็นใจให้การถ่ายทำ พิมมาดา ปรากฏกายในชุดไทยสมัยกรุงศรีอยุธยา สวยสง่า มาดเมียคุณหลวงจริงๆ สวยรัดมากค่ะคุณน้องพิมพ์ ฉากนี้เป็นฉากที่นางเอกแต่งงานกับคุณหลวงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสายๆเราต้องไปถ่ายต่อกันในเรือ เจ๊นกผู้จัดการเดินมาบอกน้ำเสียงสดใส คุณน้องพิมพ์จะต้องนั่งเรือค่ะ เป็นเรือส่งตัวเจ้าสาว นั่งมาตามลำคลองนี้ มาถึงบ้านคุณหลวงก่อนจะเริ่มพิธีแต่งงาน เรือไม่จมแน่นะคะ เดี๋ยวเจ้าสาวกลายเป็นสาวน้อยตกน้ำแล้วแย่เลย อุตส่าห์แต่งตัวมาซะสวยด้วย พิมมาดาแกล้งพูดขำๆ พูดอะไรอย่างนั้นคะน้องพิมพ์ พิมพ์แค่ล้อผู้กำกับเล่นนะคะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ พิมพ์ว่ายน้ำเก่งค่ะ เรียนมาตั้งแต่สมัยอนุบาลเลย เธอพูดพลางยิ้มอย่างมั่นใจ ค่ะ เดี๋ยวเสร็จฉากนี้เราต้องลงเรือกันเลยนะคะคุณน้อง พิมมาดาไปรออยู่ที่ท่าเรือ เธอรู้สึกตื่นเต้นกับฉากนี้มากเป็นพิเศษอย่างไรก็ไม่รู้ เหมือนกับกำลังจะนั่งเรือไปหาใครสักคนที่มีตัวตน และกำลังรอคอยเธออยู่ที่ไหนสักแห่งจริงๆ เอาแล้วตัวประกอบที่เล่นเป็นนายท้ายเรืออยู่ไหนกันเนี่ย เอามานี่เร็วค่ะเร็วๆมัวแต่ทำอะไรกันอยู่ ขอโทษครับ ผมท้องเสียไปเข้าห้องน้ำมา ตัวประกอบวิ่งหน้าตาเลิ่กลั่ก คุณพิมพ์ขึ้นไปนั่งรอในเรือเลยครับ นั่งตรงกลางระหว่างผ้าม่านโปร่งนะครับ ผมจะจัดมุมกล้องให้เห็นหน้าหวานๆค่อยๆโผล่ออกมาจากผ้าม่านสีขาวโปร่งที่พลิ้วไปตามลม ดูสวยเหมือนนางเอกในฝันของพระเอก แล้วคุณหลวงยืนอยู่ตรงท่าน้ำคอยรอรับเจ้าสาวนะครับ เชิญพระเอกครับ อ้าว กล้องพร้อม เทค ผู้กำกับสั่งเทค พิมมาดาทำตามที่ผู้กำกับบอก เรือค่อยๆเคลื่อนตัวมาตามลำน้ำ พิมมาดายื่นหน้ามาส่งสายตาพร้อมยิ้มหวานให้พระเอก ซึ่งตามบทกำลังยืนรอเธออยู่ที่ท่าน้ำ ทันใดนั้น ภาพนิมิตประหลาดของเธอก็เกิดขึ้น สิ่งที่เธอเห็นกลับกลายเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งแทน ชายหนุ่มรูปงามในชุดโบราณสมัยกรุงศรี คนที่เธอเคยเห็นในฝัน แล้วก็คิดถึงเขาอยู่เรื่อยมา คุณเป็นใครกันแน่ นางเอกสาวมัวแต่เหม่อมองจนลืมตัวไปว่ากำลังถ่ายละครอยู่ คัด คุณพิมพ์เป็นอะไรครับ ผมขออีกรอบฮะ เสียงผู้กำกับดังขึ้น ปลุกเธอให้ตื่นจากภวังค์ทันใดนั้นก็เกิดลมกระโชกขึ้นอย่างรุนแรง ทีมงานพากันตกใจ ลมแรงขึ้นแรงขึ้น จนพัดเอาเรือลำน้อยที่พิมมาดานั่งอยู่พลิกคว่ำอย่างรวดเร็ว ว้าย พิมมาดาร้องกรี๊ดเสียงดังลั่น ลมยังคงพัดแรง พัดเอาข้าวของกระจัดกระจาย มองอะไรแทบไม่เห็น เป็นอุปสรรคให้ทีมงานที่จะกระโดดลงไปช่วยเธอ พิมมาดารู้ตัวแล้วพยายามว่ายน้ำขึ้นมาบนฝั่ง โอ๊ย เธอจะมาตายอย่างนี้ไม่ได้นะพิมมาดายังไม่ได้แต่งงานเลย โอ๊ย แล้วยังไม่ได้เจอเนื้อคู่ยังไม่ได้เจอชายในฝันเลย เธอนึกในใจแล้วพยายามถีบตัวเองขึ้นมา แต่ดูเหมือนว่าจะทำให้ลำบากเหลือเกิน เพราะชุดไทยที่รัดแน่นผ้าถุงยาว แถมยังมีเครื่องประดับหนักอึ้ง เธอจึงเริ่มอ่อนแรง ช่วยด้วย โอ๊ย ขาเป็นตะคริวเหรอนี่ ตายแน่ๆเลยฉัน ทำไมยังไม่มีใครมาช่วยอีกล่ะ เสียงร่ำร้องขอความช่วยเหลือดังก้องอยู่ในใจ ก่อนที่เธอจะจมน้ำหายลงไป กรุงศรี